โอ้คนขับ
ไอ้โตที่เอาไปไปที่นาครับมีคนซื้อ
ฮะ เอ้าสวัสดี
สวัสดีครับผม
ครับผม
โอ้นี่
ไม่เจ๊ทมเหรออย่างนี้
คนขับ ขับกี่วันแล้วนี่
ครับตั้งแต่วันที่หนึ่งครับ
นี่
ครับ
เออ
สามสี่วันแล้ว
เป็นไงโกเบโก้
เร็วครับเร็ว
ฮะ
เร็วอยู่
เร็วไหม
ไวครับไว
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเจดครับ
เจดอยู่บ้านไหน
ครับ เนี่ยบ้านคืออยู่ตรงนี้
บ้านสีคิ้วตรงนี้นะ
ครับ
ย่า โอ้เอาเดิมครับไอเดิมขับคูโบต้าไหมเหรอ
ทำนาสวยในโคนน้องนา
เออมาวันแรกแกให้ขับคูโบต้าวันหนึ่ง
เออ
แล้วก็วันที่สองที่พี่ไปถ่ายอยู่บ้านน้องเต็งอะครับ
เออ
นั่นแหละขึ้นวันที่สอง
พี่ไปจม
นี่นะ
ครับ
พระพี่
อ๋
ขึ้นขึ้นคันนี้วัน
ไปจม
อ
แรก
โอ้
นี่ใจจมพระไหม
ดีครับ อายุเท่าไหร่นะเจ็ด
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
ครับ
โอ้ยังเด็กอยู่เลยนี่ ฝีมือเลยครับ อันนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับเราให้เขามาตรวจตรงนี้อีก
เก็บนี่นี่เลย
อันนี้เหลืออะไร
ที เราเอาโตออกจากที่
เทลิงตอเนาะ
เอาไปเทศจะนะเอาไปเทศไปนู่น
โอ้โห โกเบโก้ เอส เค ร้อยปกติขับตัวไหน
โอ้หลายรุ่นครับ
ขับไปรุ่นมาแล้ว
หลายหลายรุ่น
ขับไมโครแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณสิบเก้า
สิบเก้าขับกรุงเทพบ่
ครับ ครับอยู่เมื่อก่อนขับอยู่บริษัทนภาบูมยาว
ไปเรื่อยเลย
นภา
ครับได้สวยได้ไหมครับได้สวยดิ
บุมยาวลอกบ่
ครับไอ้ขุดดินขึ้นจากอุโมงค์
อ๋อเจ็ดเจ็ด
แล้วก็แกก็เดิน เดินสายไปครับ ขุดร่องมะพร้าวบ้างทำถนนบ้างไปทั่วเลยครับ
โอ้โหแม่แม่
เฮ้
ครับได้สวย ครับได้สวยดิ
โอ้อันนี้เราตักขึ้นดำใช่ไหม
ครับจับจับขึ้นดำ
อ๋ออันนี้เครื่องอะไรเครื่องยนต์อะไร
เอาเอาต้นไม้ออกไปจะ เอาต้นมูต้นไม้ออกไปจะ
ฮีโน่
ฮิโน่
ฮีโน่ซีซู
สี่สูบความเร็ว นี่ แต่บุ้งกีมันจะเนาะพอดีพอดีเนาะ โอ้นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ บินโดรนถ่ายมุมสูงหน่อยครับ ว่าจะฝีมือของ
เห็นไหมมีแต่ต้นไม้
พูดว่ามาโอ้เยอะไม่เป็นไรแล้วก็ปลูกใหม่เนาะจนนายต่างมาพันใจอีกไปซะ
ช่างเจต <coughs> ฝีมือยังไง จะไปทางไหนต่อเสร็จนี้
ไปนู่นครับจอมพระ
ปลูกโตอีกไร
จอมพระอีก
ครับจอมพระประมาณสาม
อ๋อ
มันก็คือทหารทหารเรือเอา
ที่
โอ้แล้วแล้วคันคัน
โอ้ย ลูกบ้านนะ
เอ็กซ์ เอ็ม จี ไปไหน
ไปไปก่อนแล้วไปไปไปเมื่อเช้านะครับ
ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว อ๋อ นี่ครับอ๋อเพิ่งขับได้กี่วันนะ กี่วัน
สิบกว่าวัน
สิบกว่าวันครับ โอ้เซียนเคยขุดโคกหนองนามาก่อนไหมเนี่ย
เคยขุดอยู่ร้อยเอ็ดครับ
แต่สนามแต่คนเราหน้ากันเถอะ
ขุดร้อยเอ็ด
ครับ
คือถ้าบาทสนามอันนี้
แสดงว่าสมัยนั้นนี่ยังไม่ใช่โครงการเนาะ
ครับ
ของ นี่นะครับ
ลูกบาทสนามนากินสนาม
เป็นของหมู่บ้านครับ
เออ
เจ้าของที่เขา
นี่ครับ อยู่นี่ยาวๆนานๆ
ครับ
อืม อันนี้ก็เดี๋ยวก็
ผลไม้
ถอยดินเอ้ยถอยดินอายกพวกไปที่ไปเทเทไหนเนี่ย
ไปที่บ้านไหนลูกอ่ะ
ที่บ้านแต่ไปหมู่บ้าน
อ๋ออ่าอ่า
ลงมาอยู่ไอ้นาเขาไม่ได้ครับ
โอเคโอเคโอเคครับเอาทำงานต่อ
ครับ
มาเนาะ ลงมาอยู่เขาไม่ได้ไอ้
อาจารย์เจตครับคนขับรถแมคโคร ไม่เคยได้เจอหน้าครับปกติก็ได้ถ่ายแต่คลิปนะครับ ดีครับ อายุยี่สิบสี่เองครับ ขับโกเบโก้เป็นละ ฝีมือเหมือนกันครับน้อง เอา อ่าขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube ครับผม ก็ฝากทีมงาน สุรัตน์โคกหนองนาครับผม หรือว่าสุรัตน์เอ็กซิวิเตอร์อะไรเงี้ย ฝากทีมงานนี้ด้วยครับผมก็ อ่าเอาคลิปมาฝากเพื่อนๆชาว เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube ครับ มานี้ได้นำเสนอ อ่าโคกหนองนา บ้านอะไรพ่อบ้านอะไร บ้านอะไรเนี่ย ทระโอ้ยทระโอ้ย
อำนาจอยู่ครับ
ฮะ
อำนาจอยู่ครับ
ไม่ไม่บ้านอะไรนะ
อำนาจอยู่ครับ
ชื่อบ้านอะไรบ้านเนี้ย
บ้านน้องรักครับ
บ้านหนองรักบ้านหนองรัก โคกหนองนาครับผมเดี๋ยว
แล้วบ้านละออแล้วก็เธอบ้าน
ผมจะ
แล้วเราถ่ายรูปไว้หน่อยวะเนาะ
บินภาพมุมสูงให้ดูครับผมนะ
เล่ารู้นะนะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับผม
ช่วยไอ้เป็นช่วย
ขอบคุณเอฟซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมขอบคุณมากครับ
ก็เลยได้ก่อนเขา เราขยัน